อยากเยียวยาใครสักคนไหม อยากอวยพรให้ใครหรือเปล่า เพียงสงบนิ่ง แล้วนึกถึงเขาด้วยความรัก จากนั้นส่งพลังแห่งแสงสว่าง จากหัวใจของคุณไปสู่หัวใจของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้หรือมิติไหน กำแพงแห่งกาลเวลาและระยะทางไม่อาจขวางกั้น เพราะเขาจะอยู่ตรงนั้นกับคุณ เมื่อใดที่น้ำตาแห่งความปิติเอ่อล้น นั่นหมายถึงพลังบริสุทธิ์ได้ผุดขึ้นมา ดุจธารน้ำใสจากพื้นดิน เป็นสัญญาณว่าพลังแห่งจิตวิญญาณกำลังทำงาน และชีวิตใหม่กำลังก่อกำเนิดขึ้น นั่นคือพลังแห่งความรักที่แท้จริง หากคุณโกรธ กังวล เครียด วิจารณ์ บ่น หรือขมขื่น